ตัวนี้บอกเลยนะครับท่านผู้ชมท่าน Count Dooku นะครับผมเป็นตัวที่พี่ต้นจะรีวิวคนแรกๆของประเทศไทยเลยกับ Star Wars Black Series Count Dooku 107 ไปรับชมกันเลยในคลิปครับ ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิกของ thetonhero Channel และน้องๆแฟนคลับที่น่ารักทุกคนเลยครับผม วันนี้พี่ต้นเองมาเน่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 ไม่ใช่อันนี้นะครับผม วันนี้มารีวิวตาม teaser ที่เราบอกกันและท้ายคลิปนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วที่รีวิวตัวนี้ไปนะครับว่าเราจะจัดสรรคลิปดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันกับ week นี้เลยกับ week ของ Star Wars Week นะครับตัวนี้เองนะครับผมที่พี่ต้นฉายไปใน teaser คือตัว Count Dooku นะครับผม Count Dooku เองเนี่ยเป็น Sith Lord ตัวหนึ่งที่เป็นหนึ่งใน center ของการสร้างสรรค์ตัว Clone Wars ขึ้นมา เขาเองเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์ของท่านโยดาหรือ Master Yoda นะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าจริงๆเนี่ยเราจะเรียกเขาเป็น Sith Lord ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเองอยู่ระหว่างกลางเขาเป็นสายเทานะครับสายเทาที่พี่ต้นเคยได้ยินและเคยอ่านมาคือเขาเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นเจไดและก็ความเป็นลอร์ดของด้านซิธมืดนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเขาก็เคารพในตัวของ Master Jedi คือโยดาเหมือนกันและเขาก็เคารพแล้วก็มีความเป็น royalty ในส่วนของงาตัวที่เป็นตัว Emperor Palpatine เช่นเดียวกันหรือ Darth Sidious นะครับเพราะฉะนั้นเขาเองก็อยู่ตรงกลางนะครับคนนี้เองพี่ต้นชอบและรักมากๆกับการแสดงของเขานะครับเขาชื่อถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดชื่อคริสโตเฟอร์รีนะครับผมใครเคยดูหนังของเขาจะรู้เลยครับว่าเขาเป็นดาราระดับตำนานออสการ์เลยและเล่นภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring นะครับผมและก็ Hobbit ใครเคยดูมั่งนะครับผมนี่คือคริสโตเฟอร์รีกับบทภาพยนตร์ Count Dooku ตอนนี้เองเนี่ยถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดเขาเล่นช่วงที่เขายังไม่ป่วยท่านผู้ชมนะครับหน้าตาเขาก็ยังจะเป็นแบบนี้หล่อๆแบบนี้นะครับนะโอเคตัวกล่องนะครับผมก็จะเป็นกล่องคอลเลคชันที่เป็น Black Series จะเห็นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็จะมีหมายเลขค่อนข้างชัดเจนพี่ต้นเพิ่งทราบว่า Black Series ผลิตออกมาเป็น100ตัวแล้วอะพี่ต้นเพิ่งมีไม่กี่ตัวเองอะเพราะว่าพี่ต้นเองจะสะสมแนวแมนดาโลเรนและก็สะสมแนวที่เป็น Dark Side อย่างเดียวเลยนะครับด้านหลังก็จะบอก character แล้วก็บอกประวัติของท่าน Count Dooku ในเวอร์ชันหลายภาษามากทั้งภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ภาษาสเปน Español นะครับผมแล้วก็ภาษามีภาษาอิตาลีฝรั่งเศสด้วยนะประเด็นครับ ตัวนี้พี่ต้นขออนุญาต confirm ตรงนี้เลยว่าพี่ต้นยังไม่เคยเห็นใครรีวิวมาก่อนนะครับผมอาจจะมีรีวิวบ้างบางคนแต่พี่ต้นขออนุญาตใช้คำพูดตรงนี้เลยว่าขอเป็นคนแรกๆในไทยที่รีวิวตัวนี้ให้กับน้องๆและท่านผู้ชมได้ดูกันครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยแล้วมาดูกันว่าข้างในเขาให้มาเป็นแบบไหนกันครับตามพี่ต้นมาเลยนะ เฮ้ยน้องน้องและท่านผู้ชมครับผมแฟนคลับต้องฟังนี้เลยเฮ้ยคือสวยมากสวยมากมากพี่ต้นเองคือเคยทำ character ของ Count Dooku ในเวอร์ชันของ Custom หรือเวอร์ชัน DIY ในการที่เอาหัวของ Count Dooku อ่ะที่มาจากในเวอร์ชันของ Pepsi สมัยก่อน Pepsi เองเนี่ยจะมีหัวเนาะพี่ต้นเองพยายามที่จะเอาหัวนั้นถอดออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่พี่ต้นบอกว่าสวยและสวยมากๆมาดูกันตรงนี้ครับผมพร้อมไหมครับ5 4 3 2ถึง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 คือสวยมากๆท่านผู้ชม คือเลิศมากคือหัวตัวนี้พี่ต้นว่าเขาทำมาหลังๆเนี่ยอย่างที่พี่ต้นเคยเรียนแจ้งให้ทราบเขาว่าน่าจะทำมาในแบบที่ว่าเป็น 3D สแกนก่อนก็คือสแกนใบหน้าหรืออัตลักษณ์จริงๆของเขาแล้วก็ปริ้นออกมาในเครื่องที่เป็น injection 3D print แล้วก็มีการตรวจในเรื่องของ CMM แน่นอน CMM เนี่ยคือจะเป็นการตรวจโดย machining ที่เป็นเครื่องเครื่องหนึ่งที่เช็คเรื่องของสเกลของใบหน้านะครับผมมันเลยทำให้ออกมาตัว figure เนี่ยคือค่อนข้างสวยเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองยืนแยกให้ดูนิดนึงนะครับน้องๆท่านผู้ชมจะได้เห็นแบบจ่าๆนี่อย่างเงี้ยนี่ครับแล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาให้คือดาบ2แบบนี่ที่พี่ต้นเอาตัวฉากนี้มาเพราะว่าในภาคที่2เนี่ยมันมีฉากหนึ่งที่ Master Jedi นะครับก็คืออาจารย์โยดาเนี่ยสู้กันกับตัวที่เป็นเนี่ยครับ Lord Tyrannus หรือว่าตัว Count Dooku นะครับเพื่อจะช่วยลูกศิษย์2ท่านคือโอบิวันเคนโนบีแล้วก็อีกคนหนึ่งคืออนาคินสกายวอล์กเกอร์นะครับผมตัวนี้เองเนี่ยผ้าคลุมคือสวยมากนะครับเป็น fabric ก็คือเป็นแบบผ้าที่เป็นผ้าจริงๆเลยด้านหลังเป็นผ้าสีน้ำตาลเข้มนะครับด้านในเป็นผ้าสีน้ำตาลอ่อนเดี๋ยวเรามาลองเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้เป็นอย่างไงกันบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยครับผมเริ่มจากตัว figure ก่อนนะครับผมตัว figure เนี่ย โทษทีครับเริ่มจากตัว accessory ก่อน accessory ที่เขาให้มาก็คือมีดาบของท่าน Count Dooku ลักษณะของดาบจะค่อนข้างพิเศษคือจะเป็นตัวโค้งนะครับผมพี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือนี่ครับความใส่ใจคือตัวดาบของ Count Dooku จะมีแบบนี้อยู่นะครับผมแล้วก็จะมีตัวง้าวแบบนี้นะครับคือสวยมากและอีกเซตหนึ่งที่พี่ต้นบอกเลยว่าเขาให้มาคือเซตดาบที่เป็นแบบแกว่งๆและ lightsaber มันจะเป็นสีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ต้นจะลองแกะพี่ต้นเองเป็นคนที่ไม่ชอบแกะดาบนะแต่จะลองแกะให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันเพื่อเปลี่ยน นะครับนี่มันจะเป็นเดือยอย่างนี้นะครับแรกๆแต่ก่อนตรงนี้ไม่ใช่เดือยนะท่านผู้ชมเป็นแบบเสียบธรรมดานะครับตอนนี้เป็นเดือยแล้วนี่ครับพี่ต้นจะเสียบให้ดูนะ อึ๊บ นี่ครับเป็นแบบดาบแกว่งๆอ่ะโคตรเท่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมมันเป็นแบบ lightsaber แล้วก็แกว่งเงี้ยนะครับเท่มากเท่มากนะครับพี่ต้นไม่ชอบใช้แต่พี่ต้นใช้ตัวนี้เองละกันพี่ต้นเป็นคนที่ไม่ชอบใช้พวก accessory แบบที่อย่างเงี้ยนะครับใช้ดาบปกติแล้วกันพี่ต้นขอวางไว้ก่อนเนาะตัวดาบนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ต้นจะไปลองเปลี่ยนให้ดูนะครับตอนที่ใส่จัดท่าอีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับผม Darth Tyrannus นะครับหรือว่า Count Dooku นะครับหัวหมุนได้360นะครับผมเฮ้ยเจ๋งเจ๋งมากท่านผู้ชม คือหัวเนี่ยขยับได้แล้วก็หมุนท่อนคอได้ท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมคอขยับนี้ได้คอหมุนได้360เลยนะครับเฮ้ยเจ๋งมากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตหมุนกลับมาก่อนอ่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคอเขาก็คือจะมีปกเสื้ออยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยจะเห็นตรงนี้เนาะ ขอพี่ต้นลองชี้นิดนึงนี่ครับเห็นตรงร่องนี้ไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยครับตรงร่องเนี้ยครับเนี่ยตัวเนี้ยก็คือคอจะขยับขึ้นลงได้เป็นเบ้า แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น ball joint เหมือนกันนะครับแล้วก็คอจะเอียงอย่างนี้ได้พี่ต้นขออนุญาตเอียงให้ดูเอียงซ้ายเห็นไหมได้เอียงขวาเอียงซ้ายได้ใช่ไหมครับเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ Hasbro แก้ไขมาเยอะมากๆนะครับผมส่วนต่อมาเรามาดูท่อนแขนนะครับผมขออนุญาตกางตัวผ้าคลุมออกนิดนึงนะครับแขนนะครับ ต้องค่อยๆขยับนิดนึงช่วงแรกๆมันจะแน่นๆหน่อยนะครับแขนยกขึ้นมาได้180องศา full fill มากท่านผู้ชมคือเจ๋งมากตรงนี้ไม่มี bicep นะครับผมตรงนี้จะเป็นข้อต่อแบบ L joint หรือ singular joint นะครับ joint เดี่ยวนะครับหมุนได้360ปกติเลยแล้วก็ตัวแขนตรงนี้นะครับหมุนได้360ขยับขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับผมนะโอเคเลยนะครับส่วนต่อมาพี่ต้นจะหมุนตัวแขนให้ดูนะครับแขนตรงนี้หมุนไหล่ได้360ข้างนี้มีความรู้สึกว่าอาจจะมีความหลวมนิดๆแต่ลองดูข้างขวาก่อนข้างขวาก็เช่นเดียวกันนะแต่ไม่ได้หลวมห้องแบบขยับลงมาแล้วปล่อยแขนแล้วแบบร่วงนะครับผมส่วนต่อมาพี่ต้นจะยกเสื้อตรงนี้ขึ้นก่อนเนาะตรงนี้นะครับเป็นช่อน body ช่วงอกช่วง chest หรือ body ท่อนบนทั้งหมดตัวนี้จะไม่มีจุดขยับแบบก้มเงยได้นะครับแต่จะมีจุดขยับตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นช่วงหัวไหล่นะไอ้ช่วงเอวโทษทีครับหมุนได้นะครับดูนะครับหมุนได้360นะครับนี่360เลย ค่อนข้างมีกลิ่นยางเล็กน้อยนะครับมาดูการก้ม ก้มได้ประมาณนี้พี่ต้นพยายามก้มแล้วนะครับมันดีดกลับนะครับเงยแล้วครับเดี๋ยวพี่ต้นลองดูก่อนนะว่าเงยได้ไหม เงยได้นะครับผมแต่มันดีดกลับพี่ต้นยังพยายามหาคำตอบของหุ่น figure Star Wars อยู่นะครับว่าทำไมเวลาเราก้มเราเงย figure แล้วมันถึงดีดกลับเมื่อกี้เองพี่ต้นลองหมุน figure ให้น้องๆและท่านผู้ชมดูใช่ไหมครับตัวนี้เกิดการเสียดสีนิดนึงทำให้สีเกิดขึ้นตรงนี้เป็นรอยพี่ต้นเลยคิดว่าสีตัวนี้น่าจะเป็นสีที่เป็นสีเทานะครับอาจจะลองดูนะครับท่านผู้ชมเวลาหมุนต้องระวังนิดๆนะครับนะต่อมานะท่านผู้ชมเรามาดูตัวขานะครับตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะลองยกตัวผ้าเตี่ยวนี้ขึ้นมาก่อนนิดนึงนะครับจะได้เห็นตัวเห็นไหมขาจะเป็นประมาณนี้ถ้าเรายกขาขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ได้แค่นี้เห็นไหมครับ นะครับตัวขาตรงนี้หมุนได้360เช่นเดียวกันนะครับลายกางเกงสวยมาก เห็นไหมท่านผู้ชมลายกางเกงสวยมากตัวท่อนเข่านะครับท่อนเข่าช่วงเข่านะตรงนี้คือน่าจะเป็นสิ่งที่พี่ต้นอาจจะไม่ feel นิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะด้านหลังดูนะครับพี่ต้นจะลองขยับให้ดูนะครับนี่นะครับฟึบ ไม่ใช่ double joint ครับท่านผู้ชมเป็น singular joint เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น singular joint คือสามารถหมุนรอบตัวเองได้แบบนี้นี่ครับแล้วก็ขยับมาข้างหน้าขยับไปข้างหลังได้นี่คือสิ่งที่อาจจะยังไม่น่าพิสมัยและน่าพิลมมากนักนะครับส่วนต่อมาคือตัวขาตรงนี้นะครับขยับขึ้นลงได้แล้วก็หมุนได้ปกตินะครับตัวนี้ข้างนี้ดูจะไม่หลวม ข้างนี้ก็ไม่หลวมนะครับพี่ต้นจะบอกอย่างนี้ครับเทคนิคคือถ้าสมมุติว่าเราเช็ค figure แล้วเวลา figure ขาหลวมเนี่ยพี่ต้นจะบอกเทคนิคนี้ครับเวลาเราจัดท่ายืนนะพี่ต้นแนะนำเลยพยายามจัดท่าให้ยืนในลักษณะของแนวตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆหมุนขานะครับมันจะยืนได้นะครับแล้วก็พยายามจัดขาให้เป็นเหมือนสรีระของคนอย่างเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหมขามันจะเป็นสรีระแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับตัวแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าพี่ต้นจะแบะขาออกเพราะว่าเวลาคนเรายืนเนี่ยขามันจะแบะประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อมาตัวผ้านะครับตัวผ้าตัวนี้เนี่ยอย่างที่พี่ต้นบอกเป็นผ้ามันไม่ใช่ทรงกำมะหยี่นะเป็น fabric แบบอีกแบบหนึ่งอะที่มีรอยยับได้นะครับแล้วก็จุดสำคัญเลยคือตัวโซ่ด้านหน้านะครับโซ่ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นโซ่ที่ยึดติดกับตัว body มาเลยนะครับมันทำให้ตัวเกาะตัวผ้าได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผ้ามันเหมือนจะมีรอยขาดๆเป็นรูใหญ่ๆก็ต้องระวังตอนเวลาเราทำจัดท่านะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ต้นจะลองใส่ดาบ Star Wars นิดนึงนะครับดาบตัวนี้ วิธีการใส่จะเห็นได้ว่ามือเนี่ยแน่นมากเหมือนเดิมครับพี่ต้นจะพยายามกางมือก่อนนะครับแต่อย่ากางมากตัวเขาดูกูนะครับเวลาเขาถือตัว lightsaber เนี่ย เขาจะถือแบบประมาณว่าเป็นถือแบบเหมือนถือแบบวาทยากรนะท่านผู้ชมนะครับถือประมาณนี้นี่ นะครับ แล้วก็พี่ต้นขออนุญาตจัดนิดนึงนะครับปึ๊บ นี่ แล้วก็พี่ต้นขออนุญาตจัดท่านิดนึง นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับท่าตอนที่เขาสู้กับตัว Obi-Wan นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับถึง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  ถึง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 จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใครมีมือเปลี่ยนแบบมือของอิเล็กโตดอ่ะใครที่เคยมี Marvel ที่เป็น Marvel Legends Collection Electrode นะพี่ต้นแนะนำเลยยกแขนขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วก็เปลี่ยนมือเป็นตัวมือของมือแบบมือไฟฟ้าโคตรเท่เพราะว่าดาร์ธทิเลนัสหรือว่าเขาดูกูเนี่ยเขามีพลังอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกับดาร์ธซีเดียสเลยก็คือพลังไฟฟ้าที่ปล่อยไฟฟ้าออกจากมือได้ตามนิ้วอะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยท่านผู้ชมลองไปหาได้เลยนะครับคราวนี้พี่ต้นจะลองเปลี่ยนดาบให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับตัว lightsaber ตัวนี้ลองเป็นแบบปัดแกว่งนิดนึงนะครับมันจะเท่ขนาดไหน นี่เท่มากเท่โคตรๆนี่ครับงอ เดี๋ยวลองใจใส่ในฉากนิดนึง มันนา เฮือ นี่ ถึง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 ว้าใครเป็นสาวกบ้างใครเป็นสาวกดาร์ไซด์พี่ต้นบ้างเอาซิ เอา ท่านเขาตกลงมาแล้วครับ เป็นเพราะว่ามันน่าจะยืนผิดท่านิดนึงเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตจัดอีกนิดนึงนะครับ ให้มันยืนอย่างนี้จะได้ ramp up กันนะครับ แล้วก็พี่ต้นจะลองเอาไปยืนในเซตตรงนี้นะครับ คือตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนเลยครับท่านผู้ชม ตัว character ตัวนี้เนี่ยคือ character ที่เป็นคนแบบจริงๆมันไม่ได้เชิงแก่นะท่านผู้ชม แต่เขาเป็น character ที่เหมือนกับคนแก่ๆแต่มีพลังมหาศาลมากๆนะครับ พี่ต้นจะบอกงี้เลยว่าจาก 3 หัวข้อที่พี่ต้นจะรีวิวแบบ ramp up ให้น้องๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ย ท่านผู้ชมต้องตามหาและไปจัดมาเลย 1 ตัว confirm ว่าตัวนี้คือดีจริงๆ และสวยจริงๆนะครับ ทั้งหน้าและก็ตัวสูทต่างๆ ไม่ต้องไป custom เลย แต่ถ้าใคร custom มาแล้วก็เก็บไว้นะครับผม เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ดีเลยนะครับผม โอเค เรามาสู่กระบวนการการ ramp up กันนะครับผม พี่ต้นจะแบ่งออกเป็น3 category 1 บทสรุปนะครับผม category แรกนะครับ เราเรียกว่า texture หรือว่า detail ทั้งหมด detail ในส่วนตรงนี้พี่ต้นยกให้นะครับผมยังอาจจะไม่ได้เต็มสูบมากแต่ให้ที่ 10 เต็ม 10 ก่อนเลย เพราะว่า 1 พี่ต้นเองเนี่ยคือเคยเช็คหน้าของท่าน Count Dooku ในทุกเวอร์ชันมาไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของงานฝาเป๊ปซี่ที่ custom ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของ SH Figuarts นะครับผมของ Bandai พี่ต้นบอกได้เลยว่า Hasbro ตอนนี้ทำเหมือนที่สุดนะครับผม 2 ก็คือลายกางเกงลายเสื้อและ character ของชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซ่ ตัวนี้คือทำสวยมากนะครับ กางเกงคือทำเหมือนมาก พี่ต้นกล้าการันตีเลยใครที่ยังไม่เคยดู ท่าน Count Dooku ลองไปเปิดภาค 2 ภาคของที่เป็น Attack of the Clone นะครับ แล้วก็ภาคที่ 3 ตอนต้นเรื่องที่เป็น Revenge of the Sith นะครับ จะเห็นว่าตัว character นี้คือเหมือนมากจริงๆนะครับ 2 ก็คือ articulation อย่างที่เรียนให้ทราบ Hasbro เองพยายาม develop นะครับหรือ improve นะครับตัวที่เป็น correction แบบนี้มาค่อนข้างเยอะ จนทำให้ซีรีส์นี้จุดขยับดีขึ้นเยอะมากๆ โดยเฉพาะตรงท่อนคอ ท่อนแขน และก็ท่อนเอว สมัยก่อนเอวขยับไม่ได้ใช่ไหมท่านผู้ชม สมัยก่อนเอวขยับไม่ได้ นี่คือ articulation ที่เปลี่ยนแปลงไปหรือ ergonomic การเคลื่อนไหวตามหลักกายศาสตร์ตามหลักวิศวกรรม อันนี้คือดีมากๆให้ที่ 10 คะแนน สุดท้ายเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นเรื่องของ appearance ตัวนี้ต้องขออนุญาตเลยจริงๆว่ามันไม่ถึง 10 ตรงนี้อย่าโกรธพี่ต้นเลยนะครับ ไม่ถึง 10 เพราะอะไร ตั้งแต่พี่ต้นซื้อผลิตภัณฑ์มาเนี่ย พี่ต้นมีความรู้สึกว่าทุกอย่างดีหมด แต่พอเราแกะกล่องมาเจอตัวหนึ่งก็คือเรื่องของหัว สีตรงผมท่านผู้ชม สีตรงผม มันยังไม่เต็ม ดูพูดซะเต็มที่เลยนี่ครับ ให้เห็นกันเลยชัดๆเลย เห็นไหม มันยังไม่เต็ม สียังเป็นสีเนื้อๆอยู่ เมื่อกี้พี่ต้นเองก็พยายามแบบทำใจ พี่เบ๋เลยบอกว่าเขาอาจจะเป็นคนผมบางหรือเปล่าท่านผู้ชม เหมือนผมเขาบางๆนะครับเขาอาจจะแก่ผมบางผมขาวหรือเปล่า เอาเป็นว่าพี่ต้นคิดแบบนั้นละกันนะครับ มันจะได้รู้สึกสบายใจนะครับผม เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมจากอันนี้ทั้งหมดคือ 10 10 9 เพราะฉะนั้นคะแนนของ Count Dooku Star Wars Series Black Series Number 107 แบบนี้อยู่ที่ 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ มเย้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เองเนี่ยเราควรจะหาที่ร้านค้าไหน พี่ต้น confirm อย่างนี้นะครับ พี่ต้นพอทราบข่าวมาเบื้องต้นว่าบนห้างสรรพสินค้านะครับผมในคอลเลกชันของ Count Dooku Black Series 107 ตัวนี้ไม่มีขายบนห้างสักห้างนะครับผม พี่ต้นลองตามข่าวจากห้างสรรพสินค้าว่าจะเป็นพารากอนเอง Emporium นะครับหรือว่า Emporium หรือว่าตัวที่เป็นเซนทรัลเองเคยลองถามแล้ว และที่สำคัญเลยลองถามในหลายๆกลุ่มนะครับตัวนี้เองจะไม่ได้ขึ้นห้าง จะอยู่ที่ dealer ต่างๆ ที่เป็น dealer ของ Hasbro นะครับผม เพราะฉะนั้นใครสนใจคอลเลกชันดีๆ แบบนี้พี่ต้นแนะนำท่านนี้ครับผม ท่านนี้เองเนี่ยเป็นคนขาย Star Wars และ Marvel แล้วก็เป็นคนที่ขาย Hasbro เยอะมากมันจะเป็น Transformer ต่างๆ ทุกคนคงทราบกันดีนะครับ กับพี่เดชสุทัศน์เน่จากเพจนี้เลยครับ Hobby Game นะครับ พี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้นะครับท้ายคลิปนะครับผม เพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมเข้าไปซื้อหากันได้ และลอง cap screen หน้าจอดีๆ แบบนี้ หรืออาจจะไปเจอพี่ต้นที่ร้านพี่เดชได้ที่พระราม9นะครับผมสำหรับ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อน พรุ่งนี้มาพบกับตัวนี้ครับผม Exclusive Palpatine with Throne Emperor Darth Sidious กันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้นฮีโร่ Channel ต้องขออนุญาตล่ำลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด See First ในเพจของต้นฮีโร่ด้วยนะ ไปแล้วครับ รักทุกคน บ๊ายบาย